สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสวนนะคะ ตอนสายๆค่ะ ตอนเช้าไม่ว่างนะคะ มีภารกิจทำกับข้าวให้กับพ่อแม่ ก็วันนี้เราจะมาคุยนะคะ แบ่งปันประสบการณ์ทำ YouTube ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ การทำ YouTube นะคะ เราก็ทำด้วยใจรักนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็เฉยๆนะ พอทำไปก็สนุกค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นต้นคัตเตอร์นะคะ ดอกเขาสวยน่ารักมาก แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ขึ้นง่ายนะคะ เพียงดอกร่วงลงมาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ พี่สาวเนี่ยเอามาปลูกหนึ่งต้นนะคะ ต้นเดียวเท่านั้นนะ ต้นหรือสองต้นนะจำไม่ได้นะ กระจายมาเต็มสวนเลยนะคะ ก็การทำ YouTube นะคะ ก็วิธีถ่ายของช่องเหมือนวาดเนี่ยก็จะแบบถ่ายเป็นวิดีโอแบบนี้นะคะ เป็นวิดีโอถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นราชาวดีสีม่วงนะคะ ตอนนี้พี่สาวซื้อสีขาวมาอีกแล้วนะคะ สวยมากต้นราชาวดี สีม่วงกับสีขาวเนี่ยสวยจริงๆเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อกุหลาบแคะค่ะ เล็กๆ ดอกเล็กๆ น่ารักนะคะ ก็การทำ YouTube ของเรานะคะ คือเหมือนว่าเนี่ยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการทำ YouTube นะคะ ก็โทรศัพท์เครื่องนี้ก็เป็น vivo วี ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรนะคะ ก็พยายามเน้นถ่ายรูปให้สวยนะคะ ก็ตอนนี้พี่สาวก็ปลูกกุหลาบเยอะ ก็มีของตัวเองบ้าง ก็ช่วยกันดูแล พี่สาวก็จะเป็นแนวปลูกแล้วก็ซื้อมาส่วนตัวเอง <laughs> ก็จะเป็นคนรดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ย พวกปุ๋ยกล้วยไม้เอามาใส่ ส่วนเขาก็จะเป็น เอ่อ ใส่พวกปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ก็ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆสวยๆนะคะ แล้วก็จนฝ่าเราจะพอใจน่ะ ไปตัดต่อในโทรศัพท์ โทรศัพท์เครื่องนี้มีให้ตัดต่อได้ ก็ตัดต่อออกมา แล้วก็ได้เป็นวิดีโอที่เราชอบนะคะ พอเราได้เป็นวิดีโอที่เราชอบแล้วเนี่ย เราก็จะอัพขึ้นใน YouTube ใช่ไหมคะ ตอนนี้ YouTube นะ เขาก็มีแบบว่า เอ่อ ให้เวลาเราอัพวิดีโอเนี่ย ก็มีแบบว่า ให้ตัดเป็นช็อตได้อะตัดเป็นช็อตสั้นๆ ในแอปของ YouTube อะเวลาเราอัพเขาก็จะแบบว่าให้สามารถตัดเป็นช็อต ก็ลอง เอ่อ ตัดเป็นช็อตดู ตัดดูแล้ว เออ สวยใช้ได้พูดก็โอเค ก็ตัดเป็นช็อตไปเลย ตัดเป็นช็อตก็ได้แล้วหนึ่งคลิปใช่ไหมคะ พอ ตัดเป็นช็อตแล้วก็ได้หนึ่งคลิปนะ แล้วเราก็ เอ่อ อัพเป็นคลิปยาวอีกหนึ่งคลิปเนาะ ได้เป็นคลิปยาวอีกหนึ่งคลิป วันนี้ลมเย็นมากนะคะ ได้เป็นคลิปยาวอีกหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็ พอเราจะทำหน้าปกเนี่ย เราก็เข้าไปในแอป KineMaster นะคะ เอาวิดีโอของเราเนี่ยละเข้าไปเลย ทีนี้ พอเข้าไปแล้วเราชอบรูปไหน เขาก็จะมีภาพแบบว่าให้จับหน้าจอออกมา ก็เอาภาพจับหน้าจอนั่นแหละ เราชอบรูปไหนล่ะ รูปไหนที่สวยที่เราชอบนะ เราก็จับหน้าจอออกมา ก็จะเป็นรูปภาพแล้วก็มีมี KineMaster ติดด้วยนะคะ ไม่มีโลโก้อะไรเงี้ย พอเราอัพวิดีโอเสร็จนะ เราไม่ชอบปกที่ YouTube เขาแบบ เอ่อทำให้เราอะ เราก็เอาเลือกที่เราแคปหน้าจอมานะ แคปหน้าจอมา เอามาใส่ทำเป็นปกเนาะ ก็จะได้ปก ทีนี้เราถ่ายครั้งเดียวเนี่ย ก็จะได้วิดีโอสั้นเป็นช็อตหนึ่งคลิปเนาะ แล้วก็เป็นวิดีโอยาวหนึ่งคลิป แล้วก็ได้หน้าปกนะคะ โดยที่เราถ่ายครั้งเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรมาก โดยที่เราถ่ายครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมอนแดงนะคะ มอนแดงสุโขทัยกำลังเลื้อยเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นดอกเดซี่นะคะ ดอกเขาก็สวยกำลังออกดอกดกเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่เราทำนะคะ เราก็ถ่ายไปครั้งเดียวว่าเราก็ไม่ต้องไปตัดอะไรอีก ในคลิปเดียวเนี่ยเราสามารถทำเป็นช็อตได้นะ ได้สบายเลยตัดให้ YouTube เขาก็จะตัดช็อตให้เองอะแล้วปกเราก็เข้าไปแคปรูปนะ เราชอบรูปไหนเราก็แคปออกมา เราก็เลือกเอารูปที่สวยที่สุด หรือเราอาจจะชอบรูปที่ YouTube เลือกให้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์จากที่ทำช่องมานะคะ เอ่อ เลือกช็อตเนี่ย รู้สึกว่า ที่ YouTube อัพช็อตนะคะ รู้สึกว่าจะเพิ่งมีเมื่อเร็วๆนี้นะ จำไม่ค่อยได้ว่ามีเมื่อไหร่ เห็นช่องในพลดูเลยเขาพูดนะ ก็เลยลองทำดู เออ ก็ได้นะ แล้ว YouTube ก็ส่งเมลมาให้ด้วยนะว่าเราอะทำช็อตจากวิดีโอในแอป YouTube เนาะ เขาก็เออชมมาว่าเราใช้แอป YouTube เนี่ยทำช็อตนะคะ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันประสบการณ์จากการทำ YouTube ให้ฟังนะคะ แล้วก็พาชมสวนด้วยอันเนี้ย ก็ซื้อต้นนี้เดซี่นะคะ ซื้อมา พี่สาวซื้อมาต้น ต้นหรือสองต้นแล้วก็มาเนี่ย เขาก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะ ขยายพันธุ์เขาก็จะ เออลามไปอะ เป็นแบบแตกหน่อไปเรื่อยๆนะ ก็เป็นดอกไม้กินได้ โซนนี้นะคะ เราไม่ได้ฉีดยา ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ดูนะคะ ดูโคนต้นดู เป็น เอ่อ แกลบนะคะ ก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่ เราไม่ได้ฉีดยาอะไร ตรงนี้มีน้องที่เขาอยากได้เอาไปแต่งอาหาร เราก็จะเก็บตรงนี้ให้นะคะ นี่ สวยมาก ดอกเขาจะขาวออกม่วงๆนิดๆอ่ะ ตรงกลางก็จะเป็นเกสรสีเหลืองนะคะ นี่ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันแล้วก็ เอ่อ พาชมสวน แบ่งปันประสบการณ์ พาชมสวนเล็กๆนะคะ ให้ฟังค่ะ วันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ